ทำนี่ วิธีทำลาบไก่ เอากระเทียมเนี่ย วิธีทำลาบไก่ อันนี้มันมีอย่างแน่เนี่ยในเนี่ย
เครื่องลาบ
มีอย่างพริกป่น ข่า
เครื่องลาบเนี่ย
เครื่องลาบเหนือพะนะ อันนี้เนื้อไก่นะพี่น้องไอ้เพิ่นสับเอาสับสับแล้วก็เพิ่นก็มาคั่นบักนาว คั่นบักนาวบีบบักนาวคล้ายๆคือลาบป่าไอ้ภาคอีสานเฮาเนาะ นี่อันนี้ก็เป็นจะหั่นเป็นชิ้นกับเป็นหนังเป็นเครื่องในเป็นหยังเนาะ ปีเพิ่นก็สิได้ต้มใส่ ต้มใส่แล้วก็ฟักใส่ลาบไก่เนาะ ของทางไอ้บ้านคลองตะเคียน สูตรเพิ่น ถ้าแม่นบ้านเฮานี่ ลาบใส่ปีสดดิ ซอยสดซอยสดใส่รสแล้ว
กล้วยบ่ใส่เลย
นั่นคือทำ
บ่ใส่ต้นกล้วยเหรอ
หยวก มันก็จะมีกระเทียมเอาไปผัดน้ำเนาะพี่น้องเนาะ ผัดกระเทียมใส่เครื่องในนี่ ผัดวิธีผัดเครื่องลาบเหนือ ผัดกระเทียมใส่เครื่องใน แล้วก็จะเป็น หัวปีต้มแล้วก็มาฝักฝักฝัก อันนี้คือเป็นหัวปีต้มฝักฝัก อันนั้นก็จะเป็น เครื่องลาบเนาะสูตรเพิ่นเนาะจะก็มีข่ามีหยังเครื่องลาบเหนือพี่น้อง ฝ่ายนั้นก็จะผัดเครื่องในใส่กระเทียม ผัดเครื่องในผัดหนังใส่กระเทียม เอา ก็นำมาฝากพี่น้องทุกคนมาเบิ่งว่าสูตรแต่ละบ้านบ่คือกันเนาะ แต่ก็มีหอมมีหยังมีหอม มีหยังคือสูตรของอีสานเฮานั่นแหละ แต่ว่ามันจะผิดกันตรงที่ว่าเพิ่นเอาเนื้อไก่มาคั่นใส่มะนาว บีบออกบัดทีนี้ นี่วิธีทำ อันนี้ก็พ่อครัว ประจำบ้านคลองตะเคียน
ใช่ครัวหนูสับพูด
<laughs> เนี่ยวิธีทำเด้อพี่น้อง ก็จะเอาเนื้อไก่ มา
โอ้โหเนี่ย
ก็จะเอามา บีออก เนื้อไก่ เอาวิธีทำมาฝากพี่น้อง เดี๋ยวเราค่อยมาเบิ่งตอนผสมเครื่องเนาะ
ว่าอีหมาก็อีไปได้หน่อยนึง
ทำลาบไก่นะคะ นี่ ผัดเครื่องลาบ ก็เอาหัวปีใส่ ที่ต้มที่สับใส่แล้วก็มาผัด ใส่กับเครื่องในกับหนัง กับเครื่องลาบที่เราทำไว้เนาะ
เป็นเมียวะ เป็นกันไหนได้ก็หมดแล้วนะ
นี่ คือสูตรลาบนะคะ เอามาฝากเนาะพี่น้องเนาะ เครื่องลาบเพิ่น ลาบเหนือ
ปิด ไปเลย
ปิดนี่แหม นี่ค่ะ เราก็จะเอามาใส่เนื้อไก่
กับลาบ
เอาเนื้อใส่เนื้อไก่
เตรียมล้างผักกับลาบเด้อ
ที่เราทำไว้ที่นวดมะนาวไว้
จ้า
ใส่
ไอ้ผ่านไปหาหมาหมานี่
นี่ค่ะ
แล้วก็เสียบตีน
คลุกใส่กัน นี่คือลาบไก่นะ ลาบไก่ ก็คลุกๆให้เข้ากันเนาะพี่น้องเนาะ อันที่ว่า หัวปี เครื่องใน หนัง อิหยังเฮาไปผัดใส่พริกลาบที่เฮ็ดไว้ถ้วยว่างหั่นล่ะ ไปผัดใส่กัน ก็มาคลุกใส่เนื้อไก่ที่เฮาเฮ็ดไว้ ที่บีบบักนาวไว้ นี่ค่ะ
เอาลาบใส่หัวปีหรือ ลาบใส่หัวปีหรือ
บ่คือบ้านเฮา
ลาบสุกหรือลาบดิบ
เนี่ย
สุกละ
ก็เติม ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หลายนัวหลาย ก็จะทำวิธีทำก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ปรุงใจตามใจชอบเลยค่ะ ใส่เยอะก็อร่อย นะเด้อผงนัวแม่ใส่หลายแซ่บหลาย <laughs> เออ ปรุงไปเลยค่ะ ปรุงตามรสตามใจเฮามักเลยพี่น้องปรุงไปเลย
อยู่บ้านนี่เอา นั้นใส่น้ำ
ฮะ
เอาเส้นร้อนใส่จาน
ปลาทางใดอีกบัดนี้เอาเส้นร่อนใส่พะนะ
อยู่บ้านนี่พากันทำ
ข้อยก็สิว่าหมกไก่พุ่นแล้วเว้ย <laughs> ลาบใส่เส้นร่อนบัดเทียไอ้วุ้นเส้นเด้อพี่น้องเด้ออันเส้นร่อนเนี่ย
ใส่วุ้นเส้น
ทาดอยู่ใส่ทาดบ่มีทาด
ดีจังเลย
วิธีทำ ก็คลุกๆให้เข้าเครื่องเข้ากัน ข้าวคั่วหัวหอม
นี่
อะไรตามปกตินะคะ
ผักชีเธอทำไมไม่หั่นใส่แต่ต้นหอมหรือ
ใส่แค่นั้นพอแล้ว
ใส่หรือ
อันนี้ก็ใส่ข้าวคั่วเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็คลุกคลุกจังซี่แหละ อาจจะเป็นลาบไก่เป็นลาบไก่ สูตรบ้านคลองตะเคียน หากันได้หาก็ท้าย ก็ใส่หัวหอม ถ่ายคลิปถ่ายคลิป
ทำได้คนมันก็
หัวหอม
ฮะ ลงหรือ สูตรของตะเคียนใส่หัวปีด้วยนะ
ลาบ2,000 ปี
ลาบใส่หัวปีด้วยนะ
เนี่ยก็จะประมาณเนี้ยพี่น้อง
ถ้าลาบบ่ใส่หัวปีลาบไก่บ่ค่อยแซ่บ
ลาบไก่เนี่ย
มันเป็นลาบกรุงเทพไปแล้ว ถ้าลาบไก่บ่ใส่หัวปีอะ ลาบอีสานกับไปอย่างนึงเลยเนาะ ใช่
คนละทางเลยแหละกับบ้านเขา
อ้าว คน
น้อย กินไล่เขาเด้อ
นั่น
เดี๋ยว
เบรกเดียวหนึ่งเบรกแล้ว
ชาติเด้อแม่นยะกินเบิดมือแล้วมือเนี้ยผ่าตายแล้ว
ไปเอานี่มาไหน
ซิมมาซั่นดิ
อย่ามันมีตายตามภาคนะแม่นะ
ตายแล้วนะ
กินไปซื้อเนาะ
กินไล่ๆเดี๋ยวตายอย่ามันไม่ตายตามภาค
ซิมก่อนเด้อพี่น้อง ซิมก่อนรสชาติเป็นยังไงนี่
เออ พอหาได้จะเมื่อไหร่
จืดบ่จืด จืดจังหน่อย
เสาได้ละ
พวกครัวเรา
จัดกำลังไว้เลยบ่ กำลังเลย เห็นแล้ว
ปรุงตามใจเลยนะคะ นี่ก็ ต้มกระดูกไก่
เอาหมดเอาเลย
บอ
เว้ย
ต้มไก่ต้มไก่ต้มไก่ ต้มกระดูกไก่ กระดูกที่เลาะจากเนื้อไก่ที่เราทำลาบเนาะ นี่ลาบไก่ นี่คือต้มกระดูกไก่
อยากหลับไปหลับตะเวนเลยเนาะเออ
เก่ง อันนี้เด็กน้อยซื่อๆไว้ว่าแต่
ของผู้ชายเขา
อันนี้เด็กน้อยกำลังเป็นสาวนะ
กินโคราช งานเขาอะ
เก่ง
อย่าฮักกระเบิดเหรอ เอ็ดเป็นตีบอล ไม่ให้ตู้เย็นนะ
โอ้ ดังไฟไว้นี่แน่เอาคาคออย่าง
แล้ว
สี่เหลี่ยมมา
แล้ว
เดี๋ยวว่า
โคราชอะ เออแค่ยังก็เบิ้ม แล้ว
คนไทยครับ
เบิ้มเอ็ดไปให้